สวัสดีครับ ผมนายฤทธิชัย มั่นคง ชั้น ปวส1แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำว่าภายในช่างอิเล็กทรอนิกส์ที่ผมเรียนนะครับ มีห้องเรียนอะไรบ้างครับ เดี๋ยวตามไปดูเลยครับ ครับ แล้วเราก็จะไปดูชั้น 4 นะครับ ว่าห้องที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นห้องที่เรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ไป มันอยู่ที่ชั้น 4 เดี๋ยวขึ้นไปเอากุญแจที่ห้องพักครูก่อน ห้องพักครูนะครับ ถ้าเดินขึ้นมาแล้วให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาจะเป็นห้องบรรยายนะครับ นี่นะครับจะเป็นห้องพักครูนะครับ หรือห้องเตรียมการสอนนะครับ เดี๋ยวเข้ามากุญแจห้องชั้น 4 เลยครับ ได้กุญแจแล้วนะครับ ไปชั้น 4 เลยครับ นี่นะครับพอถึงชั้น 4 นะครับ ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่นะครับจะเป็นห้อง หุ่นยนต์นะครับ คือผม ก็คือห้องหุ่นยนต์ก็คือจะเรียนเกี่ยวกับคอมก็คือการเขียนโค้ดในการสั่งการใช้งานแขนกลนะครับ ไปดูเลย นี่นะครับผมจะเป็นแขนกลที่ใช้เรียนกันในทุกๆวันจันทร์นะครับ ซึ่งจะบังคับจากรีโมทตัวนี้นะครับ ซึ่งผมยังเปิดไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ขออาจารย์นะครับ แล้วก็ภายในห้องครับจะประกอบไปด้วย ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เช่นเครื่องปริ้นสามมิตินะครับ แล้วก็ ส่วนนี้นะครับจะเป็น จอทีวี ที่อาจารย์แกะให้น้องๆดูนะครับ ว่าด้านในมันองค์ประกอบมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงนะครับ จะเป็น เกี่ยวกับเหมือน แขนกลที่ขับเคลื่อนด้วย ล้อนะครับ ก็คือสามารถบังคับได้ว่าเราจะให้แขนกลตัวนี้ ไปตรงไหนทิศทางไหนนะครับ แล้วก็ให้ไปคีบของที่จุดนั้นๆครับ แล้วตรงนี้นะครับก็คือเป็นโครงงานของรุ่นพี่ครับ คือจะเป็นชุดสายพานไว้ตรวจสอบว่า เป็นเหล็กหรือพลาสติกนะครับ ถ้าเป็นเหล็กจะผ่านโดยเซนเซอร์สีดำตรงนี้ครับ ใช่ครับ พอตรวจปุ๊บมันสามารถควบคุมได้ว่าให้พอตรวจปุ๊บนะครับ ถ้าเซนเซอร์ตรงนั้นเป็นเหล็กให้แขนกลจากตรงนี้นะครับ มาหยิบเหล็กตรงนี้ได้ ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีของเล่นอีกมากมายที่ ในห้องนี้มีนะครับ อย่างเช่น อันนี้จะเป็น บอร์ดคิดไว้นะครับ เอาไว้เขียนโปรแกรมได้เหมือนกันครับ เขียนสั่งพวกแขนกลได้ อ๋อแล้วก็ลืมอีกจุดนึงครับ ก็คือเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับจะเป็นเครื่อง CNC แผ่นทองแดงครับ คือเอาไว้ เวลาเรากัดปริ้นนะครับ หรือ เวลามีโครงงานที่เกี่ยวกับการใช้แผ่นทองแดงครับ คือเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งรีดครับ คือเราใช้เครื่องนี้ในการให้เครื่อง ทำให้เป็นลายปริ้นได้เลยครับ โดยการที่เราจะเอาวงจรที่เราออกแบบครับ เข้าที่ตัวนี้ก็คือโดยการต่อผ่านสาย USB ครับ เข้าคอม แล้วเอาคอม แล้วเอาไฟล์จากคอมเข้าเครื่องนี้ครับ แล้วก็ให้เอาแผ่นทองแดงครับวางไว้ตรงด้านใต้เครื่องนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เครื่องก็จะทำการแกะลายปริ้นที่เราได้ออกแบบวงจรไว้นะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ แล้วตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นเครื่อง คล้ายๆเครื่องด้านในครับ แต่ว่าจะเป็นขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ อันนี้จะเป็น คอยของ ตู้เย็นนะครับ คือเอามาปั๊มลมครับ เอามาเลี้ยงพวกชุด พวกวาล์วพวกโซลีนอยด์อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็น ตัวตรวจจับวัตถุนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ปั๊มนะครับ เอ้ยเป็นวาล์วครับ ไม่ใช่ปั๊มนะครับขอโทษครับ อันนี้จะเป็นตัวตรวจจับ เซนเซอร์นะครับ ว่าเป็นโลหะหรือพลาสติก คือถ้าเรา ป้อนไว้ว่า ให้ เวลาพลาสติกเวลาเหล็กผ่านตรงนี้นะครับ ให้ตัวนี้ดันนะครับ ก็คือเวลามีวัตถุคือเหล็กใช่ไหมครับ เหล็กดันมาปุ๊บเซนเซอร์ตรวจจับ ก็จะทำให้ตัวนี้ดันนะครับ แต่ว่าพอตัวนี้ปุ๊บตัวว่าเป็นพลาสติกก็คือจะปล่อยให้ไหลเข้าด้านนู้นครับผม ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเรียนแผนกนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่ มี 2 ระดับชั้นนะครับ ก็คือ1นะครับจะเป็น ระดับชั้นปวชครับ ใช้วุฒิม.3 หรือเทียบเท่าครับ อีกอันนี้จะเป็นปวส วุฒิสามารถใช้เป็นวุฒิม.6 หรือเทียบเท่าได้ครับ ขอบคุณครับ